ครับสวัสดีครับพบกับ KEN WANNA GROW ครับวันนี้นะครับเราจะพาเด็กๆนะครับ มาปลูก อะไรครับ
มัน
มัน
มันญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นครับ
มันญี่ปุ่นใช่ไหมครับมันม่วงญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ซึ่งได้ความอนุเคราะห์มาจากท่านสน.มุกดานะครับ ศึกษานิเทศของเทศบาลเมืองแพร่นะครับ อนุเคราะห์ให้ มัน ญี่ปุ่นมันหวานญี่ปุ่นมานะครับ กลับมาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เลยจะมาเตรียมตัวนะครับในการ ลองมาปลูกนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
เราก็ครั้งแรกเหมือนกันนะอะไรก็ครั้งแรกหมดเนาะ
ต้องครับ <chuckles>
นะครับ เมื่อกี้เราก็ไปศึกษาจาก อินเทอร์เน็ตนะครับเขาบอกว่าเขาจะต้องชำก่อนนะครับ เราสามารถตัดนะครับ ตัดให้มันเป็นข้อนะครับ แล้วก็เอาไปชำนะครับ ดูสภาพสิครับ ดูสภาพ <laughs> จะรอดไหมครับ แต่ว่าจะรอดไหม
รอด
รอดเนาะ
รอดแน่นอน
เพราะเราใส่ผ้ารอดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ครับ เราก็จะลองเอาไปนะครับ แช่น้ำให้รากมันออกก่อนแล้วค่อยเอามาปลูกนะครับ ดูนะครับ สุยศครับ แช่น้ำหน่อยครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออก ใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ รอมันรากงอก สักหน่อยแล้วเราค่อยเอาไปลงแปลงนะครับ ซึ่งแปลงนะครับ เราก็ปลูกด้านนู้นครับ เราเตรียมแปลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมแปลงกำลังขึ้นนะครับ นอกจากที่เราใช้ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เถามันใช่ไหม
ใช่
ยอดมันเนี่ย ในการไปชำให้มันออกรากนะครับ ครูเคยทำอย่างนี้ครับนักเรียนตอนนี้ไปไกลครับ เนี่ยครูชอบซื้อมานะครับแต่คราวนี้
ครับ
ครูไม่เอาไปทั้งหมดอ่ะหัวน้อยๆอย่างเงี้ย ครูก็เอาอะไรไปตัดนะครับ ไม่ใช่หัวน้อยๆบางที เอาไปแช่น้ำ เอาไปแช่น้ำหรือว่าเอาไป เพาะนะครับ ให้มันไอ้ต้นมันจะขึ้นยอดมันจะขึ้นตรงเนี้ย ตรงตะปุ่มปุ่มมันอย่างเงี้ยเราก็ตัดตรงนั้นไปปลูกก็ได้นะครับ เรามาลองแต่ว่านะครับเราจะลอง อะไรนะเอาตรงที่หัวมันนี่แหละ ลองเอาไปกลบดินไว้ดูซิว่ารากมันจะไอ้ต้นอ่อนมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ
ไปปลูก
แล้วค่อยมาปลูกเนาะ
ครับ
เอาไปใส่ในดินทางนี้ดีกว่า เนี่ย มุมนี้เลย
บุกบุกบล็อก
ไม่ต้องบกแล้วมือขุดได้ ขุดแล้วก็เอา แบบเนี้ยเอาแบบเนี้ยเดี๋ยวขุดแล้วก็เอานี่ตั้ง นะครับ แล้วก็เอาฟางกลบ
โอ้โหแดงไฟ
ถ้ามันออกมา
โอ้หมดแดงเชี่ย
นะครับ ก็เปลี่ยนที่สิ
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
เปลี่ยนที่ไม่ต้องไปไกล
ก็แต่ภูเขา
ไม่ต้องไปไกล แหม
ระยะห่างคือ1
ทำไม
ศอกครับ
โอ้ยนะเขาคือปลูกต้นมันตอนนี้เราแค่จะเพาะ
อ่ะตอนนี้เลยกะมบ
เราจะเพาะว่าให้มัน
ทดสอบเยอะ
อะไรนะว่าให้มันต้นอ่อนมันออกขึ้นมา
มา
นะครับไม่ใช่ยังไม่ปลูกจริง ส่วนด้านนี้นะครับเราก็จะเตรียมแปลงไว้ก่อนนะครับ เวลาขุดแปลงทำยังไงครับ ทำให้มันขึ้นมาประมาณเท่าไหร่นะ
สถานเดียว
โอ้ไม่ตอบคำถามกูเลย
30 เซน
30 เซนเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเอาขึ้นมาเลย30 เซน เตรียมไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยปลูกนะครับรอให้มันรากมันออกก่อน โอ้ยเสื้อแดงนี่ช่วยกันดีมากเลยอะ <laughs> ตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้แค่อยากจะรู้ว่าให้มันออกเป็นต้นอ่อนแค่นั้นเอง อยู่ครับ
กำลัง
ฮะ
ตัดละตัดเอาละ ส่วนนี้มาจุ่มน้ำให้เกิดรากครับ
โอ้ยเมียงมากเลยแล้วเอามาจุ่มน้ำเนี่ย เอามาแช่น้ำ
แช่น้ำ
แช่น้ำให้รากมันออกนะครับแล้วค่อยไปปลูกเอามาจุ่มน้ำนี่โคตรเมียงเลยนะครับ <laughs> เคยทำเกษตรกันไหมที่บ้านครับ เคยปลูกผักไหมครับที่บ้าน
เคย
ไม่เคยเลย
เคยจะรดน้ำครับ
มี อ๋อ มีประสบการณ์ที่โรงเรียนหมดเลยเนาะครับ ดีละ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เรามาลองดูกันว่าแบบที่หนึ่งคือ เอายอดปลูก นะครับและแบบที่สองนะครับโดยการ ใช้หัวมันนี่แหละให้มันเกิดเป็นต้นใหม่ๆเล็กๆขึ้นมาแล้วเอาไปปลูกอย่างไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ ต้องคอยติดตามอีกกี่วันนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะขุดมาได้อะ
ช่วง
3 เดือน 90 วันซึ่งมันขึ้นอยู่กับอันนี้นะขึ้นอยู่กับพันธุ์ของมันด้วยนะครับแต่มันม่วงที่เขาบอกว่าเป็นสีม่วงนะ
3 เดือน
มันจะใช้เวลาประมาณ90 วัน มีสีอะไรนะเมื่อกี้ที่เราอ่านจำไม่ได้เนาะ
ครับ
มันมี90 วันเท่าไหร่อีก
120 วัน
120 วันแล้วก็ 150 วัน 150 วันนี่กี่เดือนอะ
150 วัน ครับ 150 วันก็
5 เดือน
5 เดือน
อันนี้ น่าจะเร็วสุดเนาะ3 เดือนนะครับก็ต้องคอยติดตามกันดูนะครับ มันม่วง ญี่ปุ่น มันหวานญี่ปุ่นนะครับ ว่าจะออกมาลูกผลยังไงหัวโตเท่าหัวนักเรียนหรือเปล่านะครับต้องคอยติดตามดูนะครับ แล้วพบกันนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เผาดีกว่า <laughs> เผากินดีกว่า